สวัสดีครับพี่น้อง หลังจากใส่ปุ๋ย 1 อาทิตย์ผ่านไปแล้วพี่น้องนี่ครับ <laughs> สวยงามบ่พี่น้อง ข้าวเลยครับพี่ <laughs> นี่ครับคือข้าวอีเตี้ยเลยพี่น้อง เวลาใส่ปุ๋ยมันจะเป็นแบบนี้ ลักษณะนี้แหละครับ แตกกอนี่ครับ ปีนี้ลงมือเฮ็ดเองครับ นี่ของเพิ่นก็ผ่านนี่ก็ของพี่ของน้องกันครับ เนี่ย ของเพิ่นก็เขียวดีคือกันครับ เนี่ย หลังจากที่เฮาใส่ปุ๋ยใส่หยังไปเนาะครับ ได้อาทิตย์หนึ่งเลย ดกหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยเด้อพี่น้อง การที่หว่านปุ๋ยที่จะดีนี่ต้องเปล่งน้ำออกให้แห้งๆครับพี่น้อง เปล่งน้ำออกให้แห้งๆ ดกหญ้าแล้วก็เปล่งน้ำออกครับ แล้วก็หว่านปุ๋ยครับ มันจั่งจะได้ผลครับ นี่ครับ เขียวชอุ่มนี่ครับ นาก็บ่หลายหรอกครับ พอได้เฮ็ดอยากเฮ็ดกินนี่แหละครับ 5-6 ไร่ <laughs> ครับ เนี่ย เบิ่งผลงานเด้อพี่น้องนี่ครับ สวดโจโก้เลยพี่น้องนี่ครับ เขียวชอุ่ม งามบ่พี่น้อง ทุ่งนายามแลงๆนี่ครับ ข้าวเขียวดีขนาดเด้ครับ นี่ครับ